20 เหตุผล เพราะอะไร ทำไมฉันต้องรักเธอ ถ้าวันนี้มีตัวเราอีกหนึ่งคน ที่สวยงาม สง่างาม เป็นคนที่สำเร็จ ร่ำรวย และใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการจะเป็น คนคนนั้นมาจากโลกอนาคต และมาพูดกับเราว่า ทำไมเขาต้องรักคุณ ฉันรักเธอนะ เพราะเธอคือผู้หญิงที่สวยงามที่สุด ฉันรักเธอนะ เพราะเธอรักฉันเสมอ แม้ในวันที่คนทั้งโลกจะไม่รักฉัน จะทอดทิ้งฉันไป แต่เธอไม่เคยปล่อยมือจากฉัน ฉันรักเธอนะ ที่เธอซื่อสัตย์กับตัวเอง และซื่อสัตย์กับฉัน ฉันรักเธอนะ เพราะเมื่อเธอหกล้ม แต่เธอจะลุกขึ้นมาเสมอ ฉันรักเธอนะ เพราะเธอมีหัวใจของผู้ให้และแบ่งปัน ฉันรักเธอนะ เพราะเธอคือความรัก และส่งความรักของเธอให้กับทุกคน ฉันรักเธอนะ เพราะเธอมีคุณค่า และเธอได้ทำให้ผู้คนเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันรักเธอนะ เพราะเธอมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากภายใน แม้ในวันนั้นตาของผู้คนจะยังมองไม่เห็น ฉันรักเธอนะ ที่เธอมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยว ฉันรักเธอนะ ที่เธอกล้าหาญเสมอมา ฉันรักเธอนะ ที่เธอไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ ฉันรักเธอนะ ที่เธอมีความสุข และส่งความสุขนี้ให้ผู้คนเสมอ ฉันรักเธอนะ ที่เธออ่อนโยน มองโลกในแง่ดี ฉันรักเธอนะ ที่เธอยอมลดอัตตาตัวตนของตัวเองลง เพื่อสร้างความฝัน เพื่อสร้างความสุขให้กับฉัน ฉันรักเธอนะ เพราะเธอเป็น the best version ในทุกๆวัน ฉันรักเธอนะ เพราะเธอให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันรักเธอนะ ที่เธอรักในการพัฒนาตัวเอง ไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ ฉันรักเธอนะ ที่เธอมีความสุข สนุกสนานในการใช้ชีวิต ฉันรักเธอนะ เพราะเธอคือคนที่โชคดี และใช้ชีวิตด้วยความโชคดีตลอดเวลา ไม่ว่าเธอจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยว ไม่มีใคร เธอยังมีฉัน เรายังมีกันและกันเสมอ หาเหตุผลดีๆ ที่จะรักตัวเองให้ได้ และบอกรักตัวเองทุกๆวัน อย่างเต็มหัวใจ